ก็สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้อีเวนต์เกมเศรษฐีเนี่ยเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางที่เอาจี้เก่ามาอัปเกรดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ใหม่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาสักกี่เปอร์เซ็นต์กันดีกว่า ก็ตำราแยกร่างเนี่ยจากอันเดิมก็คือโอกาสแค่ 35% ใช่ไหมพอมาเป็นคริสตัลเนี่ยก็จาก 35 เพิ่มมา 45 ก็รวมๆแล้วเพิ่มกันขึ้นมาถึง 10% ซึ่งเราก็มองว่า 10% เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะส่วนรางวัลปิดอีเวนต์ก็คือได้300เพชร ส่วนการทำอีเวนต์เนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือสุ่มแต่ว่าสุ่มรอบนี้เนี่ยมันจะมีเรืออวกาศแล้วก็ เราขอเรียกว่า จี้โลกจี้ดาวศุกร์จี้ดาวอังคารแล้วกันเพราะขี้เกียจพูดคำว่าท่องอวกาศคือมันยาวเกินโอเคก็คือถ้าเป็นตำราแยกร่างแบบคริสตัลเนี่ยก็คือเอาเรืออวกาศกับจี้โลกเนี่ย2อันไปแลกก็คือได้มาเลย ถ้าต้องการปืนบัตรพิฆาตก็คือเอาเรืออวกาศกับจี้ดาวศุกร์คือ2อันไปแลกแล้วก็ เรืออวกาศกับจี้ดาวอังคารเนี่ยก็จะได้เครื่องขยายหลุมดำก็ในอีเวนต์เนี่ยก็แลกได้อย่างละครั้งละครั้งละครั้งส่วน เรืออวกาศ3อันเอามาสุ่มจี้เครื่องรางสุดคิดได้แต่ก็ มาดูกันว่ามันจะมีอะไรก็คือ เรามองว่าไม่ค่อยจะคุ้มเลย <laughs> ก็คือมีตำราแยกร่าง ก็คือจี้เครื่องรางในอีเวนต์นั่นเองแล้วก็ปืนหมัดจรวดเครื่องกำเนิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าป้ายแดงยึดพื้นที่ รถตำรวจอุปกรณ์เขียนแบบปลอมคริสตัลแกนแม่เหล็กมนุษย์ยูสุดแกร่งพินัยกรรมมหาเศรษฐี สะดุดที่ต้นซากุระอีกแล้วรอบนี้มันมาบ่อยเนาะ แล้วก็สุดยอดแท็กซี่สนามบินถ้าเรืออวกาศ5อันเนี่ยมาดูกันว่าแสงแห่งเกียรติยศมีอะไรบ้างก็คือมีทอย double 28 50ป้องกันการโจมตีและซื้อต่อแล้วก็70สลายการนางฟ้า50เนี่ย เมื่อเราตกพื้นที่การ์ดดวงก็มีโอกาสเลือก1ใน2เมื่อมาถึงพื้นที่ของตัวเองเนี่ยโอกาส 60% ดูดฝั่งตรงข้ามที่กำลังอยู่เที่ยวรอบโลกมายังพื้นที่ของตัวเอง ส่วนอันนี้ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเนี่ยโอกาส 55% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ2ดู3ช่อง เมื่อตกยังแลนด์มาร์คโอกาส 50% อันนี้ก็เหมือนเดิมก็คือ 2,000 ลูกอมดาวซื้อตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมได้1ครั้งต่อวันเท่านั้น ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ดูเหมือนว่าจะมีโกยทองด้วยวันจันทร์และวันพุธก็มาอย่าลืมมารู้อย่าลืมมาโกยเพชรโกยทองกันด้วยก็ พิเศษ พิเศษเมื่อให้ทุกคนได้รับจี้เครื่องรางที่ดีขึ้นและง่ายยิ่งขึ้นเพิ่มโอกาสถึง 50% เพิ่มโอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยอย่ามาจกตานะเพิ่มโอกาส 50% จริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอไปตีบวกแล้วก็จะรู้กันว่าเพิ่มจริงหรือจกตา ก็อีเวนต์การเล่นก็เหมือนเดิมนะ ก็คือเล่นคูณ 5 ได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางในอีเวนต์ก็อีเวนต์นี้ก็อ่ะฮะอ่ะฮะยังไม่จบยังไม่จบ มันอยู่ท้ายสุดเลย ในวันที่ 28 นะ ก็คือเล่น triple ทุก map รับฟรี 20 เพชรสูงสุด 5 ครั้งก็คือ 100 เพชร ก็คืออย่าลืมมาเล่นกันด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปทำอีเวนต์กันดีกว่า อ่ะ มาเริ่มสุ่มกันเลยว่าจะออกยากหรือออกง่าย ก็เริ่มครั้งแรกละกัน ครั้งแรกก็ไม่มีวี่แวว เงียบ ครั้งที่2อ่ะ ได้แล้วได้แล้ว จะได้อะไร ได้เรือท่องเที่ยว เราคงจะมองว่าไอ้พวกจี้โลก จี้ดาวอังคาร พวกจี้ดาวศุกร์พวกเนี้ย น่าจะออกยากกว่าเรือท่องเที่ยวนะ อ่ะ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ ลืมไม่นับแล้วกัน สุ่มๆแม่งไปเถอะ เพราะชอบนับผิดแล้วคนก็มา <laughs> ก็คืออายอ่ะ เข้าใจปะ เราอาย ไม่ได้เลย ได้มาแค่ครั้งเดียว 150 เพชร อ่ะ 3 ครั้งอ่ะ 150 เพชร ได้มาชิ้นเดียว 200 แล้วนะ 200 หรือเปล่าวะ เราสุ่มไปกี่ครั้งวะ เรามีกี่เพชรวะเนี่ย เออ ช่างเถอะ สุ่มไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้อะ ลืมจริงๆ ลืมนับด้วย นับแล้วก็ลืมด้วย พอดีไหม คือ อีเวนต์มันยาก หรือดวงเรามันไม่ดีอ่ะ ขออีกสัก 200 เพชรละกัน ถ้ามันไม่ได้อะไรก็ขอพอละกัน อ่ะ มาละ มาดูกันว่าจะเป็นเรือหรือว่าจะเป็นจี้ท่องเที่ยว เป็นเรือลำที่2ของเรา มาอัปเกรดก็คืออีเวนต์เนี้ยก็คืออยากได้จี้มาตีบวกไอ้พวกเนี่ยของ trigger สายฟ้า ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจนะ คือมาแบบกระปิดกระปอยอ่ะ คือกว่าจะครบคือรอนานมาก กว่าจะเก็บอัพการ์ดได้ อัพการ์ดแล้วก็ต้องมาตีบวกจี้ ซึ่งก็ลีลาพอตัวนะ พอสุ่มอีก3ครั้งนะ ก็คืออีก150เพชร ถ้ามันยากจริงๆก็พออ่ะ มาละ โห ได้จี้โลกมาครั้งเดียว ก็คือต้องการจี้โลกอีก2ครั้งก็ได้อะ ต้องการจี้โลกอีก โอ้โห เรือมา2อัน คือตอนเนี้ยขอ จี้โลกอันนึง คือตอนนี้เราขาดแค่ จี้โลกอันเดียวอ่ะคือต้องมาสุ่มหาจี้โลกแล้วหนึ่งอันจะได้ไหมเนี่ยกับเพชรที่เหลือแค่300ขอจี้โลกเถอะจะพอแล้ว นะรอบนี้ขอเป็นจี้โลกเลยเดี๋ยวเปิดลุ้นทีละกล่องเอ๊จี้โลกอยู่กล่องไหน อยู่กล่องนี้นี่เองจี้โลกโอ้โห พอ เลิกสุ่มแล้ว พอ <laughs> พอแล้วพอแล้วเลิกสุ่มแล้วเลิกสุ่มแล้วมา ปิดอีเวนต์ได้เป็นที่เรียบร้อยก็คือมันเป็นจี้เดิมอะต่อให้ได้มาก็คิดอยู่ว่า ก็ต้องทำเนาะทำดีไหม หรือว่าจะสุ่มหาออฟ หรือว่าจะพอ เอ๊ะความคิดตีกันแล้วเนี่ยพอละพอละพอละ เอาไว้ ทำอีเวนต์หน้าดีกว่า คือไม่อยากเอาอะไรไป โยนทิ้งแล้วอะ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ปิดอีเวนต์ได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบาย